สวัสดีสวีดัสทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ ผมนิกนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Super Sus ซึ่งเกมนี้ก็จะเล่นคล้ายๆกับ Among Us นะครับ ซึ่งจะมีตัวแฝงลูกเรือ แล้วก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งที่ชั่วร้ายกว่าตัวแฝงนั่นก็คือทีมเดี่ยวไอ้ทีมเดี่ยวนี้จะมีภารกิจของตัวเอง แล้วก็จะชนะคนเดียวเมื่อทำภารกิจสำเร็จ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปดูกันเลย ขอเลือกบทบาทก่อน อยากเป็น sniper โอเค เริ่มกันเลยหาห้องรวดเร็วทันใจปิดกัน พวกมันเปิดไมค์กันด้วยเว้ย
My aim is true.
<laughs> ได้เป็น sniper สมใจอยาก มาอย่างเท่ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า ภารกิจของเราก็ ฆ่าคนแค่นั้น ทิ้งขยะแป๊บนึง เอาใบไม้ออกจาก มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย กดปุ่มทำไมนี่ กดปุ่มกันทำไมเนาะ เกิดอะไรขึ้นครับ
สีชมพูเป็น ประกาศอีกครั้ง
จริงเหรอ
สีชมพูเป็น
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
ประกาศอีกครั้ง สีชมพู
โหวตเสมอ เราต้องฆ่าสีฟ้านะครับเพื่อให้สีชมพูโดนสงสัย นี่คือแผนการชั่วร้ายของเรา อีก15 วิซุ่มยิงได้ เดี๋ยวเราไปหาที่ดีๆเหมาะๆแล้วก็ จ้วงสีฟ้าดีกว่า แกโดนสงสัยแน่สีชมพู มาแล้ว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  อ๋อชิบ เปิดลงท่อ เขาไม่รู้ใช่ไหม ไอ้บ้าเลยเปิดลงท่อ ลงไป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 สิ เกือบแล้ว ดีที่สีชมพูตาเซ่อ ไอ้บ้าเลยเปิดลงท่อ
สีแดงเป็นสีโบสสีแดงอีกครั้งนะคะ
สีแดงมาเราเพื่อน
โหวตสี แดงอีกครั้งค่ะโหวตสีแดง
สีแดงเพื่อนเราอะ
โหวตสีแดง
เราไม่อยากโหวตอะ
โหวตสีแดง
สีฟ้ามิ้นกับสีชมพูเป็นตัวใสอยู่ด้วยกันเห็นค่าสี
โหวต สีแดง
เขียวเมื่อกี้
ใช่เลยเพื่อนไอ้สีฟ้ามิ้นท์เนี่ยแหละเป็นคน
สีชมพู
เราไม่เห็นเลยสีแดงเป็นคนฆ่า ต่อหน้าต่อตาเราเลยนะจ๊ะ
โดนปืนยิง <laughs> อ๋อกินขนมอยู่ดีที่กินขนมอยู่จะได้ไม่ต้องเห็นเราลงท่อ คือเราจะช่วยแปะมือไงแล้วแบบ ดันไปกดใช้ตอนอยู่ยืนอยู่บนท่อ เนื่องจากเรารีบนะเราก็จะปิดห้องนี้ไปเลย อย่าคิดจะได้ออกไปไหน ทุกคนต้องอยู่ที่นี่ทุกคน เฮ้ยมันหามุมฆ่ายากเว้ย ไอ้พวกนี้ก็เดินไปเดินมา ไม่มีใครดูกล้องใช่ไหม
えええええええ。
ไอ้มีคนดูกล้องสวยแล้วมีคนดูกล้องมีคนดูกล้อง ดักเอาดิดักตีอ่ะดักตี ใครดูกล้องวะ ทุกคนฟังทางนี้ครับ ผมดูกล้องอยู่เห็นสีชมพูลงท่อต่อหน้าต่อตา ทุกคนไปสีชมพู ไม่นะเพื่อนไม่เป็นไรเราจะทำหน้าที่ดีที่สุด เราจะฆ่าพวกมันทั้งหมดอย่างไปเลย ฆาตกรปั่นป่วน ฆาตกรปั่นป่วน ใครกดล่างใครกดบนเรากดล่างเอง เราเป็นคนดีสีสังคม ไอ้ยาโดนขังช่วยด้วยพี่โดนขัง ไอ้หนูทำไงดีพี่โดนขัง ก็กลุ่มกันไว้เพื่อน เร็วๆหน่อยปิดไฟ ประตูเปิดมันเปิดแล้วประตูมันเปิดแล้ว มันเปิดแล้วปิดปิดปิด โอเค มันกดทัน สรรหาตั้งชื่อจริงไอ้นี่ ขออนุญาตเฝ้ากลุ่มอยู่ที่นี่นะครับอีกหนึ่งคนพวกแกก็จะตายกันแล้วอีกไม่นาน พวกแกจะต้องมาอยู่ เอ้ยไม่ใช่มาอยู่พวกแกจะต้องตาย เดี๋ยวเราให้เกียรติความเป็น sniper นะเราจะยิงมันระยะไกลๆ นอกระยะสายตาแบบนี้ เรียบร้อย
ว่าโจ๊ก ไม่เชื่อกูอีโง่เอ้ย แกบอกว่ากูตอแหลเหี้ยกู
รำคาญ
ยังไงก็ตามข้อมูลนี้ต้องถูกส่งมอบ
ได้เป็นสายลับวะ แล้วสายลับทำอะไรได้วะ โอ้โห โกงใช้ได้นะ แต่ตอนเนี้ย เหมือนฆาตกรจะรีบ เฮ้ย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  สีชมพูสีชมพูไอ้สีชมพู สีชมพูทำอะไรอะเมื่อกี้นะ ผมเข้าไปในห้องเห็นสีชมพูมันทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันมีแบบสีม่วงอะวนรอบตัวแล้วสักพักสีน้ำเงินก็ตาย ไม่ใช่สีน้ำเงินดิสีฟ้า
แก้ ซาโบเทจอยู่
ผมเห็นสีชมพูอะมันทำอะไรสักอย่างนั่นแหละกับไอ้สีฟ้าสักพักหนึ่งสีฟ้ามันก็ตาย โอเคเยี่ยมเพื่อน เมื่อกี้มันทำอะไรวะ เป็นตัวแฝงแน่ๆนะมัน ตายขนาดนั้นมันคืออะไรอะ สาปใช้คนอื่นที่ตายได้หลังจากถูกสาปจะมีเวลาก่อนตายสักพักหนึ่ง น่าจะตัวนี้แหละ ตัวกลางทำอะไรได้วะ ฮันนี่อ๋อตัวนี้น่าจะไม่ร้ายมาก เฮ้ยเตลิด ห้องไฟหนึ่ง ออกซิเจน สีส้มออกมาจากห้องนี้ โอ้ยตกใจ สีส้ม ออกมาจากห้องเมื่อกี้แล้วก็ไปเจอศพ ทุกคนโหวตสีเขียวจัดไป สีเขียว
เรา
เรา
ไม่ใช่เขียวก็เป็นสีส้ม ถ้าไม่ใช่เขียวก็ส้ม
โหวตเขียวดูก่อนโหวตเขียวดูก่อน
อะไรอ๋ออยู่ไม่สีเขียวไม่ได้อยู่ที่ห้องพยาบาล
สีเขียวไม่ได้อยู่ห้องพยาบาลหรือเปล่าคะ
งั้นเขียวโกหก
คือสีเหลืองอะอยู่กับเราที่ห้องพยาบาลสีม่วงสีเขียวน่าสงสัย
อยู่กับสีม่วงในห้องพยาบาลแล้วเขียวไปทำอะไร
แปลว่าเขียวโกหก เขียวน่าจะยอมจำนนนะฮะเขาไม่โหวตใครทั้งสิ้น นั่นไง จบไหม โอเค
ไม่ประโยชน์อีกแล้ว ก็บอกอยู่
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
เอาตัวหน่อย สีเขียวเป็นสีเขียว ทำไมมันส่งนานไหม3 2 1สีเขียวดี ส้มตำพยูนดี ต่อไปนี่แล้วกัน ส่งแค่ครั้งเดียวอ่ะ เฮ้ย อยู่ด้วยกันไว้ รู้ว่าสีชมพูเป็นคนดี สีสังคม ไม่ไว้ใจไอ้สองคนนี้เลยวะ วนเวียนอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ไปทำคุยกันเหรอเฮ้ยอ้าวเราก็มีนี่หว่า ขอร้องอย่า พูดไม่ทันขาดคำ สีเขียวดีเราต้องบอกคนอื่น ฮาวโวโวโวตายนะฮะ สีเขียวดีครับผมส่องแล้ว ส้มตำพยูนดี
ทุกคนใครเป็นเราจะเดาอ่ะ สีเหลืองเป็นหรือเปล่าสีเหลืองเป็นคน
ทุกคนหมดสีฟ้า
กูจะ
ทุกคนสีฟ้าสีฟ้าเป็นฆาตกร
ไม่ได้ หรอ
มั่วเปล่าครับมั่วเปล่ามั่วเปล่า
สีฟ้าเป็นเหรอ
ไม่ได้มั่ว เธอเป็นกระผัดเผ็ดพยูน
รู้ได้ไงกูรู้ได้ไงว่าผมเป็นกูรู้ได้ไงว่าผมเป็น
สีฟ้าเราขอตรวจได้ไหมสีฟ้า เราขอตรวจ
เราฆ่าแต่เราไม่รู้อ่ะเราไม่โหวตมั่วดีกว่าเนาะโหวตมั่ว
ไม่สีแดงสีเขียวดีสีเขียวดี
มึงเป็นคนของมึงรู้ละ
เราไม่ได้มั่ว ถ้าสีฟ้ามินไม่
ฆ่าเอง
ข้ามก่อนดีกว่า
ถ้าสีฟ้ามินไม่ใช่โหวตเราได้เลย
มีคนหัวโหวตมั่ว
สีฟ้ามินมาให้ผมตรวจหน่อยนะ สีฟ้ามินก็น่าสงสัยอยู่นะ มันอาจจะฆ่าเองแล้วก็รายงานเองอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องไปตรวจสีฟ้าทุกคน นี่เลย ซิว เข้าใกล้มากก็ไม่ได้เว้ยมันจะฆ่าเราเนี่ยแหละ เราลองไฟเปิดแล้วก็ไปส่องดีกว่า อะไรอะ อะไรคนทรยศ เชือด เออนั่นห้องเชือดจริงๆด้วย ห้องเชือดจริงๆด้วย ไอ้สีฟ้ามันฆ่า ไอ้สีเหลืองก็เป็น ไม่น่าไว้ใจสีเหลืองแต่แรก สีแดงเข้ามา มันเหยียบศพเราอยู่ ไม่นะสีเขียว
เฮ้ย
กูเห็นฆาตกรคนเดียวกัน แล้วกูเปิดฆาตกรดอกกูเปิดภาพคำนี้
เออสวย
เดากูแล้ว
เยี่ยมมาก
เดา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 ได้
ใครเดาวะ ดีมากสีม่วงไอ้สีฟ้านี่แหละ
สีฟ้ามิ้น
ที่อะไร กูอะไร
โอ้โหย เออลืมปิดไมค์ขอโทษที
ออกไปก่อน
เป็นผีเล่ร่อนอย่างตามเคย ปิดไฟมันน่ากลัวตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะนอกจากทำ quest ลอยไปลอยมาทำ quest ไหนไปจับตาดูไอ้ฆาตกรดีกว่าไอ้ชั่ว นั่นไงมันฆ่าคนแล้ว เนี่ย สีฟ้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ สีชมพูฆ่าคนได้
สีอะไรวะ
เราอยู่กับสีแดงครับทุกคน
สีฟ้ามิ้นท์ปะเนี่ย
มันนั่นแหละ
สีแดงถามสีแดง
มันเอาเราไปเชือดในห้องมืด
เฮ้ยมีพิรุธมีพิรุธ
กลัวแบบมั่วแบบ
สีฟ้านั่นแหละตัวดีจัดการเพื่อน
เราว่าสีน้ำเงินเป็นหรือเปล่า
นี่เน็ตไม่ดี
โอ้โหยไม่โดนอีกแล้ว ตอนนี้ฆาตกรน่าจะชนะเพราะงั้น ลำคอดูมันดีกว่าว่ามันจะทำอะไรกันบ้าง แต่เมื่อกี้แสบจริงนะนี่ฆ่าเราในห้องมืด ไล่เต็มที่ จนมุม เรียบร้อย
ใช่แล้ว
สีแดงก็เป็น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันไหม ถ้าชอบกดปุ่มไลค์ถ้าใช่กดปุ่ม sub นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามดูก็ได้เลยครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับไว้เจอกันครั้งหน้า